สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็ นี่เราอยู่กับเกมโง่ๆเกมหนึ่งครับ เกมชื่อเกม Escaping the Prison โอเคครับ มันเป็นเกมใน Android นะครับ มันแปลงมาเป็น Android เกมฟรีนะครับ อันนี้ โหลดหาโหลดกันได้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกัน ทิ้งลิงก์ Play Store นะครับ โอเคครับ และที่ผมพูดดังไม่ได้นี่คือ ตอนนี้นะครับ มันเที่ยงคืนแล้ว เลยพูดเสียงดังไม่ได้เดี๋ยวโดนด่า โอเคครับ เริ่มมันเลยดีกว่า ถ้าเสียงเบาไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ
You. You're free to go.
เฮ้ยนายน่ะปวดขี้เปล่า มีของมาส่ง
Don't get your hopes up. We've already checked it for any computers.
ขอให้สนุกกับของแล้ว นะ
Haven't we, Dave? What? Yeah, yeah.
โอเค
<laughs> Of course I checked it.
โอ เค
I mean, if I didn't check it, I'd lose my job.
เออ
I don't want to lose my job.
เออฉันเช็คแล้วอะไร อะไรไม่รู้ ก็ผมแปลมั่ว
I go.
เฮ้ย เอาอะไรดีครับ ก็ผม จะบอกว่าผมรู้ตอนจบมันแล้วแหละ <laughs> เล่นหมดแล้ว เอา นี่ Rocket Launcher ที่เกมนี้ใครอาจจะเคยดูนะครับ เพราะพี่สกิดเขาก็แคส ฟึบ แล้วมันย้อนได้ไงวะ อ่า เอา นี่เลย นี่ โดดลงหน้าต่าง แล้วมันถูง่ายขนาดนั้นเลยวะ <laughs> อ่ะ เอาใหม่ นี่เป็นตอนจดแบบที่หนึ่งนะครับ นี่ เอาประตู ถ้ามันจะง่ายขนาดนั้นก็นะ เฮ้ย นี่ เฮดช็อต แม่งโคตรแม่นอะ โคตรเก่งเลย อันนี้เป็นตอนจบแบบที่หนึ่งนะครับ เข้าห้องเฉย นี่ครับ ถ้าเป็นระเบิด บอกเลยแม่งโคตรควาย โอ้ยไม่ เนี่ยเป็นเก้าอี้ ครับ ซ้ายที่ขวาร้ายครับ งั้นเราไปซ้ายแม่งเลยครับ เฮ้ย ขาดไปแล้ว หล่น <laughs> กลางวงก็ไปชุมมุนอยู่ โอเคเก้าอี้ จริงเราต้องไปทางขวานะครับ นี่ นี่เลย เจ็ตแพ็ค เฟียว อ้าว เฟล เฮ้ย ยังยังยัง ได้อยู่ เรียบร้อย เฟล กลับมาเข้าห้องเดิมเฉย นี่ ชูชีพ ร่มชูชีพ สงสัยจะหยิบมาผิดใบ <laughs> มีแต่หาอะไรก็ไม่รู้ เออ งั้นเราเอา นี่อ่ะ ลบ ไอ้ที่ตัวยิงอ่ะ ไอ้ตัวยิงแบบในหนัง เนี่ย เอาร้อน บ้าเปล่าไม่หาผ้าหรือหาอะไรมันลงวะ นี่ จู่ๆก็วูบ เนี่ยครับ จริงๆแล้วมันเป็นไอ้ของโง่ๆครับ เกมนี้ส่วนมากใช้ของโง่ๆมันจะผ่าน นี่ไง ผ่านเฉยนะ บอกแล้ว โอเคครับ เรากลับไปจุดเริ่มต้น นี่ครับ เป็น อาร์ จี Drink ประมาณว่าไอ้ตัว เอ้ย ไม่ใช่ ไอ้นี่ดิ ไอ้ที่กินแล้วเพิ่มพลังอะไรสักอย่าง หยุดเวลาเลย เนี่ยครับ ทุกอย่างหยุดเวลาหมดเลย <laughs> แขนแขนจัดอาศัยถังขยะ แดกแม่ม เฮ้ย หัวใจ สงสัยโดนทิ้งนะครับ หัวใจแตกสลายเลย ต่อไปครับ teleporter ครับ เครื่องวาร์ปนั่นเอง นี่เลย กลางเป้า <laughs> ไหนยังลองโทรศัพท์นี่มันมีตอนจบครับ เอานี้ก่อนไอ้ดริลเนี่ยไอ้เจาะพื้น แล้วมันเอามาเอาซ่อนในเค้กได้ไงวะ อันเพลเลอร์เลย เฮ้ย อันนี้ก็จบได้นี่หว่าลืม เนี่ยถ้าเราใช้ โอ้โอ้อะไรอะไรเตอร์วะ อะไรไม่รู้ อ๋อ ทำให้เราเป็นไอ้นี่ ตัวใสอะ แบบใสๆอะ <coughs> จะถึงแกนโลกอะ โอเค จริงๆเราต้องใช้นี่ครับ ไอ้คาบูเนี่ย ไอ้ของฮับไลท์ เนี่ยครับ ถึงเวลาต้องวิ่งแล้ว นี่ครับ ถ้าเราเลี้ยวขวา ถ้าเราไปงี้ <laughs> จู่ๆก็วูบ อ่ะ เอาใหม่ เลี้ยวขวานะครับ ไปเลี้ยวซ้าย นี่หลบได้เฉย เนี่ยครับ ถ้าเรากดไปทางซ้าย ลื่น มันลื่นได้ไงวะ เฮ้ย กดไม่ทัน โอ้โห เสียเซลล์เลย นี่มาแล้ว แล้วเรากดอันนี้นะครับ มันจะไปอย่าง เอ้ย อะไรวะ เอาใหม่ใหม่กดไม่ทัน เอา อะไรของมันวะ นี่มาแล้ว นี่ใช้นี่ นี่ยังกับ The Matrix Matrix เออ The Matrix โคตรเฟี้ยว นี่ครับ อันเนี้ยผมโคตรโคตรเกลียดเลย แม่งมาโคตรไว ผมต้องกดย้ำๆกันก่อนอะ มันจะให้กดอะ มันจะขึ้นว่าแท็บทีนึงอะ ท่านผู้ชมลองดูทีที ลองดูไอ้นี่นะ เห็นนะ มันมาแป๊บเดียวอะ นี่ หลบยิ่งกว่า The Matrix อีก แม่งเอามายิงได้ โคตรเฟี้ยว นี่บอกเลย โห นี่แขนสั่นเลยครับ เมา นี่หล่อด้วยไง เก๊กหล่อ โอ้ขับรถตำรวจด้วยไง โอ้สัตว์รัสเซีย โอ้ย โอเค เผลอพูดคำหยาบไป ไม่เป็นไรครับ เป็นของตัวเอง ตัวของตัวเองครับ ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว โอเค Return to start มีอันนึงที่เรายังไม่ใช้ก็คือ call phone นะครับ มันจะโทรไปของอะไรวะ ศาลอะ และอันนี้มันจะยาวที่สุดแล้วครับ September เดือนกันยา
Witness, please continue your
อันนี้ผมเกิดพอดีเลย
Okay.
โอเค
I was riding alongside my partner
คือว่านั้น
and suddenly
มันแหกคุกออก มาอะไรอย่างเงี้ยนะ
fired the bag down the road.
แล้ว
Got out of the way
มันก็ทำร้ายพวกผมด้วยอะ
the other. They didn't know what I was trying to hide.
อะไรของมันก็ไม่รู้
Objection!
ไม่ใช่นะ
So, the defendant crawled into that bag in order to break into the bank.
จะบอกให้ พวกเราไม่ทำร้ายใคร และพวกเราไม่ได้แหกคุกด้วย เราเรามีหลัก ฐาน
Really that obvious?
อืมโอเคนะ
I prove that the defendant didn't hide himself in that bag.
หรือนายไม่อยากดูเหรอ
Well then,
อะเอามาดูดิ
present this evidence already.
จะจริงหรือเปล่า นี่ไง การแปลงผมแม่งมั่วได้ใจอ่ะ นี่เลยครับ อันแรก บอกเลยโคตรมั่ว มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร คืออันเนี้ยผมจะรีวิวให้ดูทีละอันเลยกัน คือไออันเนี้ยมัน เอ้ยไม่ใช่อันนี้ part เนี้ย ประมาณมันมันจะไม่หาเท่าไหร่เพราะทุกคนก็คงเคยดูแล้ว
What?
เคยดูเคยเล่นกันแล้วเกมนี้
It's evidence.
ใช่ไหมเน็ต
And how exactly did he believe anything?
ฮะ ฮะ
Well, I...
เออสงสัยหยิบผิด
This is no time for jokes.
ฉัน ไม่มีเวลา
I see no reason to further prolong this trial.
แกแล้ว
I find the defendant
ฉันตัดสินไว้นี่ผิด guilty แปลว่าอะไรครับ ผมไม่รู้ นี่เป็นถุงเงิน
Take that!
นี่ไง
Is, is that the bag the defendant hid in?
นั่นอะไร
Yes, but there's one thing that's been bothering me.
นี่แหละ
If the defendant really was hiding in this bag, then how did he tie the knot from the outside of the bag?
คือหลัก ฐาน ที่ถือไว้นี่ถูก เฮ้ย
If he was inside the bag, it'd be impossible for him to tie that knot on the outside. But then, how did he do it? It's simple.
อะไรวะ
What? I thought of you sleep.
อ้าวเฮ้ย อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ตอนจบ ไม่ใช่ไงวะ
My client wasn't hiding in that bag at all. He was stuffed in there by this very witness.
หยุดเลย
What? As you can see by this doctor's analysis, the defendant had taken quite the
แหว อะไร นี่ไง ฉันมีหลักฐานครบ
While he was in the bag, he was unconscious.
เฮือ
This is absurd.
ใช่แล้วปะได้
The witness was attempting to dispose of the body.
นายรู้ได้อย่างไรนะ
He left the defendant the bag, knowing he'd drive by it on the way back to the bank. When the witness and his partner passed the bag, he convinced his partner to throw the bag into the other. But, but why would he do that?
ฮะ
Why, to dispose of the body, of course. There are millions of bags of money in that bank, and the witness knew it would take a long time before the victim was found. But unfortunately for the witness,
อะไรวะ ภาคมัวไม่ทันเลย
his victim woke up and tried to escape from his tomb.
<laughs>
He was arrested on the spot, and the witness let everything
อื ม
It's come back to haunt him now. You get Can't, this, this can't be happening to me! Well, that certainly was an interesting trial. However, I am now ready to deliver my verdict. I find the defendant, Henry Stickmin,
โอเค รอแล้วไอ้นี่ ประมาณไม่มีความผิดไหม อะไรมันผ่านหน้า เห็นแล้วกิเลสขึ้น โอเคครับ ก็ มันก็จบแค่นี้แหละ ไอ้อย่างอื่นที่ผมไม่ได้รีวิวไอ้ตรงเมื่อกี้ คือถ้าไหนไม่ได้มันก็จะเหมือนเดิมอย่างนั้นแหละ ถ้าไหนได้มันก็จะมานี่เลย เพราะที่ผมดูแล้วมันก็จะมีได้ที่มีถุงเงินครับ เป็นรูปถุงเงินกับ ที่เป็นเทปอะ security tape อะ โอเคครับ ก็ part นี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็มา cast ให้ดูเฉยๆ พักเรื่องนารูโตะไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ ถ้า ชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กันด้วยนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็บายครับ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe ที่กรอบสี่เหลี่ยมที่มีคำว่า Subscribe อยู่ด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ
We built this house. We built this house.